เราไปดูเกมอุ่นเครื่องกันนิดนึงครับเป็น ยู สิบห้า ปี นะครับสำหรับเยาวชนชุดนี้ก็เตรียมความพร้อมหลายรายการนะครับโดยเฉพาะการที่จะร่วมการแข่งขันฟุตบอลคัดเลือกนะครับนมไทยเดนมาร์กครับ ไปชมภาพข่าวเกมอุ่นเครื่อง ยู สิบห้า ปีที่สนามสโมสรโอสถสภา อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็เป็นทีม เจ้าบ้านครับชุดเข้มขณะนี้นะครับ นั่นก็คือเทพศิรินทร์นะครับหรือว่าเยาวชนของโอสถสภานะครับซึ่งมีโค้ชต่อยนะครับศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะครับเป็นเฮดโค้ชอยู่ ในเกมวันนี้นะครับก็เปิดบ้านรับการเยือนนะครับในเกมอุ่นเครื่องแมตช์พิเศษนะครับโรงเรียนพระหทัยคอนแวนต์ หรือว่าเยาวชนท่าเรือนะครับก็เตรียมความพร้อมนะครับในการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนหลายรายการครับโดยเฉพาะ ยู สิบห้า ปีการแข่งขันฟุตบอลนมไทยเดนมาร์ก ที่จะเตะกันกลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับ เป็นหนึ่งรายการครับที่สวนกระแสนะครับเพราะว่ารายการอื่นนี้ก็หยุด หรือว่างดการแข่งขันไปปีหน้านะครับ เกมรุกของทางด้านทีมเจ้าบ้านครับ เปิดขึ้นมาครับยังไม่พ้นแดนของตนเองครับกลับมาเซตตั้งกันใหม่ โยกมาทางด้านซ้ายครับพยายามจะขึ้นซ้ายเหมือนกัน นี่เป็นสนามสโมสรโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับในยุค ที่เคยขึ้นไปถึง ฟุตบอลระดับไทยลีกหนึ่ง นี่ครับอาจารย์ณรงค์ทั่งเรืองครับคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเยาวชน หลุดมาครับโอ้โหลูกนี้ยิงครับติดเซฟผู้รักษาประตูของโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ อาจารย์ณรงค์นี่ก็ พยายามที่จะปั้นเยาวชนครับให้ก้าวขึ้นไปสโมสรใหญ่นั่นก็คือท่าเรือ เอฟ ซี นี่เป็นเสื้อสีฟ้านี่คือทีมเยือนนะครับการเตรียมความพร้อม ก็ต้องเรียนคุณผู้ชมครับว่ามีหนึ่งประตูครับเกมนี้แต่ว่าประตูที่ยิงได้เนี่ย ทีมงานเราจับภาพไม่ทันครับต้องขออภัยด้วย ทีมเยือนครับนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ เจ้าบ้านก็พยายามที่จะทวงกลับให้เร็วครับ เกมอุ่นเครื่อง แมตช์พิเศษ โยกมาทางด้านซ้ายครับเอาละครับขยับมา เหลือบมองดูด้านในครับไม่มีตัวกลางครับย้อนกลับไปที่เซนเตอร์แบ็กหลบโอ้โหหลบกองหน้าครับหวาดเสียวลูกนี้ นี่ครับขึ้นมาเองครับเอาละครับริมเส้นแล้ว ไม่ผ่านเจ้าตัวเล็กครับ อาจารย์ณรงค์เครียดครับ เกม ตั้งรับเหลือเกินครับคราวนี้สาดมาที่เจ้าตัวเล็กทางด้านขวาครับดูครับตัวเล็กมากดึงเข้าซ้ายสวยมากครับแล้วย้อนกลับมาตรงกลางแล้วมีตัว มาประกบแน่นครับ เทพศิรินทร์ก็เลยต้องเตะทิ้งออกมา สนามสิบเอ็ดคนครับมาตรฐานครับ แล้วก็ดูแลอย่างดีครับสำหรับศิริศักดิ์ยอดญาติไทย ย้อนกลับมาลูกสาประตูครับ โอ้โหเกือบไปครับจังหวะนี้มานี่ครับทีมงานผู้สอนของ พระไทยคอนแวนต์บอลแทงมาซ้ายครับเอาแล้วครับหลุดเข้ามาในกรอบลูกนี้โดนหวดเข้าไปโอ้โหตัวลอยครับ ผู้ตัดสินก็เลยชี้เป็นจุดโทษนะครับ เอาแล้วครับถ้ายิงเข้านี่เสมอนะครับ กองหน้าของ เทพศิรินทร์ นี่เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับ ยิงโอ้โหโด่งข้ามคานครับ ไม่เสมอ รอดพ้นไปครับทีมเยือน ก็ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แต่อาจารย์ณรงค์ทั่งเรืองนี่ก็ยังเข้มกับเกมการแข่งขันอยู่ เป็นลูกตั้งเตะอีกครั้งครับทีมเจ้าบ้านครับหันมาดูทีมงานสตาฟโค้ชครับโค้ชต่อย แล้วก็วรวุฒิวังสวัสดิ์นะครับ เอาละครับบังอยู่สี่คนครับกำแพง เท้าขวาครับ ซัดลูกนี้ติดบล็อกมาแล้วก็จบเกมครับทีมเยือนอย่างเช่นพระไทยคอนแวนต์ก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวเรามีหลังเกมของทั้งสองโค้ชครับ
รูปเกมยังยังไม่ดีครับ คือเราต้องซ้อมอีกอีกเยอะ เพราะเราเพิ่งรวมตัวได้สองสองสองสัปดาห์แล้วเราต้องรวมทีม เพื่อจะให้ ให้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็เด็กต้องเคลื่อนที่เยอะนี้คือรูปเกมยังไม่ดีนะเราต้องไปกับปรับปรุงแก้ไขครับ ต้องซ้อมกันต่อไปครับ
นักฟุตบอลส่วนนี้มาจากไหนอาจารย์
ชุดนี้เป็นชุดรวมระหว่าง เด็กที่เรา ทำมาตั้งแต่สิบสิบขวบนะครับ แล้วก็บางส่วนก็แยกย้ายไป แต่บางส่วนเราก็เอามาจากโรงเรียนเทพมิตรศึกษา คือเพราะว่าโรงเรียนเทพมิตรศึกษานี่คือพอจบสิบสี่ปีแล้วคือจบแล้วก็ ก็สามารถย้ายย้ายทีมได้ครับย้ายโรงเรียนได้ครับ
ทีนี้ก็คือส่งไทยเดนมาร์ก
ใช่ครับ เอ่อเป็นชุดที่เราเตรียมมาต้องจริงๆเด็กมันเล่นเล่นรายการซูเปอร์มาร์คที่เป็นตัวแทนภาคใต้ได้แชมป์มาแล้วนี้เราก็ เราไม่ได้ซ้อมนะครับพอเพิ่งมารวมทีมกัน คือการต่อบอล ยังไม่ละเอียด การให้บอลก็ยังไม่ละเอียดนะเราต้องต้องทำงานหนักกันต่อไปนะครับ
จุดเด่นของทีมของสิบห้าปีมันอยู่ไหน
คือความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ระบบทีมนะครับ เราจะทำให้ได้นะครับ เราต้องการทำเราต้องการเล่นบอลหนึ่งสองเป็นหลัก แล้วก็เรา pressing นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ
แต่ว่าทีมไทยเดนมาร์กนี่ก็หวังเข้าชิง
คือคือหวังเอาทีละ step ครับ คือหวังเอาแค่ เข้ารอบสุดท้ายก่อนนะครับ ใช่ครับ คือมันจะเป็นคัดเลือกโซนนะเราอยู่ในเขตโซนกรุงเทพ นะเราต้องเอาเป็นตัวแทนของโซนกรุงเทพก่อน แล้วค่อยคิด step ต่อไปครับ
เข้ารอบประเทศไทย
พยายามนะครับพยายามทำให้ดีสุดชุดนี้เป็นชุด ชุดชุดที่เราเตรียมมาเพื่อจะเข้าโรงเรียนพระแม่มารีสาธรนะครับเพราะว่าเราจะปลูก ให้จนถึงม หก เป้าหมายคือเราเล่นรายการสำคัญระดับประเทศเท่านั้นนะครับชุดนี้แต่ถ้าไม่ดีเราก็ตกแต่งกันต่อไปครับ
โดยรวมเกมนี้ก็โอเคใช่ไหม
ก็พอใจระดับหนึ่งครับแต่ว่ายังไม่ยังไม่ ยังไม่พึงพอใจของตัวเองเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้สัปดาห์หนึ่งลงเกมกี่ครั้งอาจารย์
สัปดาห์หนึ่งลงเกมใช่ไหมครับลงทีมก็ สัปดาห์ละครั้งหรือสัปดาห์ละสองครั้งครับ
ถ้าดูเกมแล้วก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่าในสิ่งที่ซ้อมมาเด็กๆยังไม่ได้เอามามาใช้ในในเกมเลยเพราะว่า เกือบสองเดือนที่เราไม่ได้อุ่นเครื่องเลย นะครับพอมาเจอเกมที่คู่ต่อสู้ที่เป็นทีมที่ถือว่า นะครับพอผมรู้รู้จักโรงโรงเรียนนี้ทีมนี้แล้วผมก็บอกแล้วว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพ นะครับมีศักยภาพที่ดี มีระบบที่ดีและนักเตะหลายๆคนก็มีอนาคต เลยทำให้ เกมการแข่งขันเป็นไปอย่าง ไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับของทางด้าน ทีมไทยเดนมาร์กของเทพศิรินทร์ครับผม
ชุดสิบห้าปีเตรียมนอกจากรายการนี้อะไรบ้างพี่
ก็ตอนนี้คือที่เตรียมไว้ก็มีก็คือกรมพละนะครับสิบสี่ปีกอ แล้วก็ไทยเดนมาร์กครับผม
นอกเหนือจากรุ่นนี้แล้วใน แคมป์เรามีรุ่นไหนบ้าง
ในแคมป์มีรุ่นสิบสองขวบนะครับแล้วก็รุ่น ที เอ ที่เราส่ง ก็คือเป็นของ Academy นะครับส่วน ชุดที่ลงเล่นวันนี้ก็เป็นทีมของเทพศิรินทร์ชุด เตรียมสิบแปดปีกรมพละครับผม
พี่ตัวตอนนี้รับงานทีมไหนบ้างทีมลีกบน
ตอนนี้ยังยังยังว่างงานอยู่ครับเพราะว่าอาจจะเป็นด้วย เศรษฐกิจ โควิดมาหลายๆทีมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยก็ต้องติดตาม บอลไทยนะครับ ก็ ก็ต้องรองานครับผมก็เอาเวลาว่างมาสอนเด็กๆพัฒนาเด็กๆครับผม
สนามนี้ตารางซ้อมยังไงเยาวชนประชาชน
อ่า บ่ายจะแบ่งเป็นสามช่วงเวลาครับก็คือ อ่ารุ่นสิบสี่ปี อ่าซ้อมสี่โมงเย็นรุ่นไอ้รุ่นรุ่นสิบแปดปีซ้อมบ่ายสอง นะครับรุ่นสิบสี่ปีสี่โมงแล้วรุ่นของ Academy ห้าโมงครึ่งครับผม
โค้ชโต่ยนะครับศิริศักดิ์ยอดญาติไทย เป็นอดีตผู้สอนของทีมชาติไทยนะครับคนนี้เป็นชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นคนอีสานขนานแท้โด่งดังเหลือเกินครับเอาละครับก็ต้องบอกว่าฟุตบอลบ้านเรานะครับก็ถือว่ายังมีกระแสอยู่นะครับแม้ว่าจะมีโรคร้ายนะครับที่เกิดขึ้นในโลกและในประเทศไทยของเรานะครับก็ติดตามข่าวนะครับกันต่อไป ลาด้วยบรรยากาศโดยรวมของเกมอุ่นเครื่อง ยู สิบห้า ปีนะครับ วันนี้พี่เชาและรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาไปแล้วครับ
โกลเด้นบอล
เย
สุดยอดเท่านั้น้ที่จะได้ไป โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิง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 มันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ